คราวนี้เมื่อทำอย่างนี้สำหรับบางคนอาจจะยังไม่หายอันนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ทราบ ถ้าทำอย่างนี้เรายังไม่หายมาขั้นที่สอง ทำอย่างไร ถ้าพยายามนึกถึงเรื่องที่ดีงามแล้วไอ้เรื่องไม่ดีก็ยังผุดขึ้นมาใจมันก็ยังติดอยู่กับเรื่องไม่ดีอีก ท่านก็บอกว่าให้พิจารณาให้เห็นโทษของเรื่องราวที่เป็นอกุศลเหล่านั้นที่เราระลึกอยู่ มองให้เห็นโทษภัยของสิ่งเหล่านั้น เป็นยังไงมองให้เห็นโทษ ยกตัวอย่างเช่นนะ เรารู้สึกว่าเราเกิดความโกรธเกิดขึ้น ท่านก็บอกให้มองโทษของความโกรธเหล่านั้นความโกรธเกิดขึ้นมาใครเป็นทุกข์เล่า คนที่เราโกรธหรือตัวเรา ตัวเราสิเป็นทุกข์ แล้วเราอยากมีความสุขหรือความทุกข์เล่าเราอยากมีความสุขเอาเรายังอยากมีความสุขนึกถึงเรื่องนั้นแล้วทำให้เป็นทุกข์แล้วเราจะเป็นนึกทำไมเรา เรื่องราวที่ดีงามอย่างอื่นสิ่งที่น่าทำอย่างอื่นมีมากกว่านั้นที่จะเป็นประโยชน์ต่อตัวเราที่จะทำให้จิตของเราผ่องใสนั้นมีมากมาย เราไปนึกถึงเรื่องเหล่านั้นดีกว่า หรือถ้าเกิดจิตมันเป็นอกุศลขึ้นมา ยกตัวอย่างเช่นเกิดความโลภเกิดขึ้นอยากซื้อสิ่งของอยากแต่งตัวอยากได้ชุดใหม่ ทั้งๆที่ตอนนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดีตังก็ไม่ค่อยจะมี จะไปรูดบัตรอีกทีนึงมันก็เป็นหนี้อีกอ้าวพิจารณาเลย พิจารณาเห็นโทษของสิ่งเหล่านี้ที่ผ่านมาเราได้มากี่ชุดแล้วล่ะ เราได้มากี่อย่างแล้วมันทำให้เราเกิดสุขจริงๆไหม สิ่งเหล่านี้เอามาประดับประดาอะไรเล่าเอามาประดับประดากายนี้กายนี้ล้วนแล้วแต่เต็มไปด้วยของสกปรกทั้งสิ้นนะ เมื่อกายนี้เต็มไปด้วยของสกปรกเอาอะไรมาประดับมันก็ยังสกปรกนั่นแหละ แล้วเราไปเสียเวลาอยู่กับสิ่งเหล่านั้นทำไมเล่าสู้เอาเวลามาทำสิ่งที่ดีงามหรือประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อละความทุกข์จะดีกว่าไหม เนี่ยพิจารณาเห็นโทษ เราเสียเงินเสียทองไปซื้ออยู่กับสิ่งเหล่านั้นเงินทองที่เราควรจะเอาไปทำสิ่งที่ดีงามเอาไปดูแลคุณพ่อคุณแม่มันจะหมดไปนะ เงินในอนาคตเอามาใช้ตอนนี้มันก็จะหมดไปนะ และต่อไปถ้าเกิดมีความไม่แน่นอนในอนาคตเกิดขึ้นเกิดตกงานขึ้นมาจะทำอย่างไงเล่า ถ้ามัวแต่จะไปซื้อสิ่งเหล่านั้นเนี่ยถ้าความโลภครอบงำขึ้นมาพิจารณาเห็นโทษเลย ได้มาแล้วมีความสุขมันสุขอยู่ได้นานไหมมันสุขได้ตลอดไปไหมล่ะไอ้ของที่เราอยากซื้อน่ะ มันก็ไม่สามารถสุขได้ตลอดไปสุขประเดี๋ยวประดาวแต่เสียเงินทองเสียเวลาไปตั้งเยอะตั้งแยะอย่างนี้มันคุ้มค่าหรือเปล่า เนี่ยเราพิจารณาเห็นโทษอย่างนี้ พระพุทธเจ้าท่านก็อุปมาเอาไว้ท่านก็บอกว่า อุปมาเหมือนกับคนที่เป็นหนุ่มสาว ย่อมยินดีในสภาพในร่างกายของตนหรือร่างกายของผู้อื่น แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคนเหล่านั้นพิจารณาเห็นกายของตนเองเหล่านี้เหมือนซากศพที่ห้อยคออันนี้ภาษาสมัยโบราณนะเป็นยังไงเหมือนซากศพที่ห้อยคออย่างโยมนั่งอยู่เนี่ยโยมจะรู้สึกว่าการรับรู้ของเราเนี่ยมันจะรวมศูนย์อยู่ที่ศีรษะใช่ไหม เบื้องล่างลงไปนั้นเป็นกาย เอาแยกกายนั้นออกมา กายนี้ก็ประกอบด้วยหนัง แยกหนังออกมาภายในเป็นยังไงเอ่ย ของสกปรกทั้งสิ้น ของสกปรกเหล่านี้ไหลออกมาทางทวารทั้ง9อยู่ตลอดเวลา ถ้าเราผ่ากายเราออกเนี่ยข้างในตับไตไส้พุงเนี่ยเหม็นเน่ามากเลย ถ้าเราพิจารณาอย่างนี้ไอ้ใจที่จะยินดีในสิ่งในรูปรสกลิ่นเสียงต่างๆใจจะที่จะยินดีในร่างกายของเราหรือในร่างกายของผู้อื่นมันก็จะไม่เกิดขึ้น เนี่ยแหละพิจารณาเห็นโทษ กายนี้เต็มไปด้วยของสกปรกของโสโครกกายนี้เป็นที่ตั้งของความทุกข์นะ กายนี้ เป็น สิ่งที่พร้อมที่จะจากเราไปได้ตลอดเวลานะเพราะมันไม่เที่ยงเลย พิจารณาอย่างนี้แล้วไอ้ความเพลิดเพลินยินดีด้วยความโลภนั้นมันก็จะหมดไปหรือหายไป นะอันนี้ท่านเรียกว่าพิจารณาให้เห็นโทษ นะของความคิดหรือของความ อาการนึกคิดที่เป็นอกุศลเหล่านั้น เมื่อเห็นโทษเราก็จะละออกไปได้ นะอีกอุปมาหนึ่งนะ เหมือนกับเด็ก นะถ้ายังเห็นไฟ แต่ไม่เคยเอามือไปแตะไฟเนี่ย มันก็ยังอยากลองใช่ไหมใช่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเห็นว่าไฟนั้นเป็นโทษ เคยถูกไฟลวกมาแล้วคราวนี้เห็นไฟวิ่งหนีเลยใช่ไหมใช่ ฉันใดก็ฉันนั้น ถ้าเราเห็นโทษของสิ่งเหล่านี้เราจะไม่อยากเข้าไปยุ่งกับมัน เราจะไม่อยากแม้แต่จะคิดถึงมัน เนี่ยอกุศลก็จะถูกละออกไปได้ด้วยเหตุปัจจัยนี้